สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fo1bet เว็บหวยออนไลน์ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ลืมรหัสผ่านนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าสู่หน้าล็อกอินก่อนค่ะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าลืมรหัสผ่านตรงช่องสี่เหลี่ยมซ้ายมือค่ะ ต่อมาหน้านี้นะคะ จะให้ลูกค้ากรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เคยสมัครสมาชิกเอาไว้ค่ะ สามารถกรอกเบอร์ที่เราเคยสมัครสมาชิกไว้ลงในช่องว่างได้เลยนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วกดคำว่าถัดไปค่ะ รอสักครู่ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี สี่ หลักมาให้ทางข้อความค่ะ ให้เรานำรหัส สี่ หลักนี้กรอกลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อมาให้เราทำการเลือก User ที่ต้องการจะรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ค่ะ หลังจากเลือก User ได้แล้ว ให้เรากรอกรหัสผ่านใหม่ลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ ทั้งนี้รหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งตัวอักษรตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ และความยาวของรหัสต้องมีความยาวตั้งแต่ หก หลักขึ้นไป เสร็จแล้วกดส่งข้อมูลเลยค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกบัญชีผู้ใช้งานและรหัสผ่านใหม่ เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบอีกครั้ง กดคำว่าเข้าสู่ระบบเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานเว็บ Fo1bet ได้แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ